นะครับนี่คือ grid tie นะครับ inverter ไหน
อ่า แต่มันยังมีเทคนิค
นี่ไฟจากโซล่าเข้านี่
ขั้นสูงอยู่อีก
บวกลบ
เดี๋ยวให้ลองต่อกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมเสริมให้
นะก็มีหน้าที่แปลงไฟ
นะ
เป็น
เออไอเรื่องกิจทายนี่แหละเทคนิคขั้นสูงในการต่อ
สองร้อยสามสิบ โวลต์ ห้าสิบเฮิรตซ์
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้
อันนี้เป็นจอโทรศัพท์ครับเอาไว้กดโดยหากิก
อ๋อเหรอจอโทรศัพท์ครับเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นไฟบ้าน ไหนปลายสายนะปึ๊บ
ต้องดูต้องดูได้เพราะว่าบ้านกี่ชั้นนะครับ
นี่ครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟได้เลย ใช่ไหมไม่ต้องสนใจว่าจะเป็น L เป็น
อ่าเสียบไปเลย
N
จึกจบ
เสียบไปเลย ปึ๊กไปเลย
แค่นั้นแหละ
แค่นี้แหละครับ
ง่ายๆ
หายไปแล้วครับ
ไปด้วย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 
ไปแล้วครับนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ mono แผง mono นะครับปึ๊บ ต่อเข้ามานี่เลยนี่จะเข้า grid tie นะ จะเข้า grid tie นี่นี่พระเอกกำลังเช็ด แต่พระเอกกำลังเช็ดเช็ดทำความสะอาดอยู่
นี่เดี๋ยวขณะที่ทำนี่ผมก็จะ
ก็จะได้ไฟแรง
ถือว่าสอนให้ไปไม่ให้เสียเวลาดีกว่าจะดูเฉย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับบวกลบ
แต่นี่ขนาดมาปั๊บเราก็ไม่รู้ว่าไหนบวกไหนลบเห็นไหม
บวกลบเลยนะครับ บวกลบเข้าเข้า
เราก็ทำยังไง
grid tie
วะอ่าจากนั้น อาวุธประจำกายในการเล่นโซล่าต้องมี
ไหนครับเดี๋ยวขอขอภาพหน่อย
นะครับ อ่า ก็วัดวัดวัด
ปลายสายไหนครับเดี๋ยวขอขอขอหน่อย
อันนี้ อันนี้ลบอันนี้บวก
เอออ่า
อืม
จะใช้วิธีไหนก็ได้ก็เทปแปะพันเอาไว้ความทรงจำของตัวเองนะครับ
เข้านี่เลย
พอเสร็จแล้วเขาก็เอาไปเข้า
เมื่อกี้วัดได้กี่โวลต์นะ
ที่ สี่สิบโวลต์สี่สิบโวลต์
สี่สิบโวลต์ครับ
การเช็คนี่เราเราเราเช็คเนี่ยคือเช็คเพื่อดูขั้วใช่ไหมอ่าเพื่อแม่นขั้วดังนั้นก็ขั้วเป็นสิ่งสำคัญ
หา
ตั้งแต่วันแรกวันสุดท้ายผมพูดเสมอว่าไฟ
ถ่ายก่อน
ดี ซี เนี่ย สิ่งสำคัญก็คือการแม่นขั้วสิ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยนะห้ามพลาดขั้ว
หามุมถ่ายก่อนนะครับ อืม ถือกล้องนะถ่ายลงคลิปให้ ปึ๊บ
นี่ก็เข้าฟ้า
โทษนะครับเอาเลยครับตรงนี้ปึ๊บเออ
นี่
ตากล้องครับนี่บวกลบครับเข้านี่เลยตูด grid tie
นี่พอเสร็จปุ๊บนะครับเจ้า แผงโซล่า
คอร์ดนี่คือบวก
พลังงานมา ก็มาเข้าที่กินทายเลยใช่ไหม
ครับ
อ่า เรื่องขั้วเนี่ยก็สอนไปละก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ
เอา
รู้ไหมว่าเพราะ
มากมายวัดก่อน
โอ้ย
อะไร เพราะอะไรผมถึงยกอีกที
เออเพราะว่าคอร์ดคือบวกไง
เพราะผมผิดกลัว
อ่า
ป้า ป้า
ดูว่ามีคนทักหรือเปล่า
ผม
ย้ำหาง
เออ
ทีนี้ไม่ย้ำ
เออป้า
นะ
ไม่ย้ำหางปลา
เออเพื่อสอนบอกย้ำ
มีคนเสียว
จำแล้วครับ
ย้ำเลยครับ
ไม่มีงบ
ไม่มีครับ อ่านี่ครับตูด grid tie ครับเอาบวกจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปเลยที่ขั้วบวก
นี่ทำแบบเยอะไม่มี งบ ผ่านเอาก็ได้ นะ ผ่านเอาก็ได้ไขน็อตให้มันแน่นๆอ่าไขน็อตแน่นไขขั้ว
แดง ลบ
อันนี้ขั้วลบ
บวกครับ ขั้วลบอ่า
ป๋าถ่ายคลิปอยู่นะ
เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะป๋า ป๋า
อ่านั้นชักไอ้นั้นออก
ชักนะครับ
เออ
เมื่อกี้ขนาดนี้เล็กๆนะเห็นไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ถึงสี่สิบแปดโวลต์เหมือนอาจารย์ไก่พูดเลย
จากการอาร์คไงการทำงานสี่สิบโวลต์สี่สิบ
อ่ะมันอาไงเพราะมันพร้อมทำงาน
ไม่ป๋าทนได้อยู่แล้วมันไม่ต้องชักมือก็ได้
โวลต์ มันไม่ได้ช็อตแต่มันอาร์คเกิดกระแสไฟ spark
เพราะคนสึกทะลึ่งเปิดไว้
อ่า อ่า
เออ
อันเดียวพอเดี๋ยวไปบิด
เอาถอดยังครับ
อ่านะครับถอดแล้วต่อไปก็ใส่เห็นไหมเทคนิคที่ผมสอนไปเมื่อวานเห็นไหมครับสิ่งสำคัญเห็นไหมเออ
อ่าถอดแล้วครับถอดแล้วครับ ทนได้สี่สิบแปดเมื่อกี้แค่สี่สิบป๋าร้องจากเลย
จริง
ลืมสั่งปิด
เมื่อกี้หลุดจริง
หลุดจริงเลยครับ
หลุดจริงใช่ไหม
จริงรีบรีบงานหลุดจริง
อาจารย์ลืมสั่งปิด
ไม่ใช้ stand-in อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขนาดชำนาญแล้วนะ
อืมมันก็ต้องมีพลาดมีลืมกันบ้างดังนั้นผมจึงบอกเสมอเรื่องการ protect ปลอดภัยตั้งแต่วันให้ผู้คุณปฏิบัติจริงการสูบน้ำเห็นไหมต้องดูเบรกไว้ตลอดเวลาอย่าไปไปต่อนะครับโค้ชอยู่ตรงนี้นะ
ใครครับ นะ ป๋าเป็น ป๋าทำให้ดูก่อนไง
ชักเอาก่อนนะ
อ๋อ
จริงๆมันต้องผ่านอ่า เดี๋ยวเอาเอาก่อนครับ
คัทเอาท์เบรกเกอร์อะไรเงี้ย
อย่าเพิ่งถ่ายเข้ามา
อืม
เดี๋ยวมันจะดูได้จริงๆนะ
อ่า
คือจริงๆเราต้องถ่ายเบเกอร์ ดีซี
อ่า ไปเบรกเกอร์ดีซี
เออ
อ่าเพื่ออะไร
ตัดต่อไป
เดี๋ยวกรณีแบบเมื่อกี้นี้อีก
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นพวกท่านก็
อ่า
เอี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมจากจากแผงโซล่านี่ผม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 ให้ทำคราวก่อนไง
อ่าปลั๊กไฟมาเลยครับ
ปลั๊กไฟ
ให้ทำคราวก่อนนี้จะให้เข้าเบรกเกอร์ก่อนเลยเห็นไหมให้เข้าเบรกเกอร์ก่อนหนึ่งตัวเพื่อที่การดังนั้นตัวนี้ถ้าเป็นไม่ได้ใส่เบรกเกอร์ได้ก็ดีอ่าใส่เบรกเกอร์ได้ก็ดีนะครับ
ปลั๊กไฟครับอาจารย์
เอาละมาแล้วนี่ปลั๊กไฟนะครับ
แล้วก็มาเช็คทีนึง
ถึงไหนแล้วถึงปลั๊กไฟเหรอ
วัดเอาหมดก็ได้
ว่าไฟมันมาแน่ไหม
เออถึงปลั๊กไฟ
นะไฟมาแน่ไหมเห็นไหมเช็คเช็คเลยปึ๊บอ่ามาเนี่ยเห็นวิธีเช็คเห็นไหม
ชัวร์เปล่า เห็นไหมครับ เริ่มต้นเราเสียบไฟบ้านปุ๊บเราต้องดูทุกครั้งทุกจุดต่อเพื่อความชัวร์
เออ ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
แล้วนี่มาไหม
อ่าลองวัดในอุปกรณ์ทางเอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับกรณีที่เราเปิดคัทเอาท์แล้วมันไม่ขึ้นก็คืออุปกรณ์ตัวนี้
มาไหม
เสีย
พังเสีย
อ่าเปิด
ทำไงเสียเออ
เปลี่ยน
ยกที่
ยกเลยปึ๊บพอยกปึ๊บอ่าพอยกปั๊บก็ขึ้นอย่างนี้แปลว่าทำงานนะครับ มาทำงานปั๊บเราก็ลองมาวัดดูมาวัดดูปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่มาหมดเลย
อ่ามอบหน้าที่นี้ให้อาจารย์ไก่ครับ
อ่าครับผมอ่า
รอที่ตอนมาตรวัดมิเตอร์เลยเลย
หลักการก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับก็คือหลังจากที่เราเข้าอุปกรณ์ทุกๆอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับในการทำงานของ
ของการไฟฟ้าเลย
grid tie เนี่ยต้องใช้การศึกษาเป็นอย่างดีคือเปิดสวิตช์
เปิดเอ้า
เอาเหรออ้าวทำไมอ่ะ อ๋อแล้วโอเคโอเคครับเสียบเสียบมาเสียบปึ้ง
อ่าครับแผนกเสียบ
อ่าพอเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์
เสียบแล้วครับ เปิดสวิตช์ครับปึ๊บ
ปึ้ง นะครับเปิดสวิตช์รอรอสักพักว่ามีไฟติดไหมสีเขียวไฟติดไหมไม่ติดอ่าไม่ติด
ไม่เช็คเอ็นเนี่ย เออ
ไม่ติดเกิดจากอะไรอ่ะเราก็ลองเช็คดูดิไม่ติดมันเกิดจากอะไรวะ
เขาให้เปิดอันนู้นเปล่า
ปึ๊บ
อันนี้ออฟอยู่นะครับอาจารย์
เช็คดูสิ
เปล่าจาน
อันนี้ดูสิ on แล้ว off แล้วอ่าอันนี้ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากจากอะไรนะครับคือไม่รู้เกิดขึ้นจากอะไรอันนี้ไม่รู้จริงๆนะเราก็ว่ากันสดๆว่ากันสดๆไปตรงนี้สองร้อยยี่ไหมทำมิเตอร์มาดูสิอ่า
อันนี้เกี่ยวอะไร อ๋อตัวสวิตช์
เนี่ยเห็นไหมพองานสดเป็นไรกูทุกทีเลย อ่ะมาดูที่วนต่อ
อ่าครับ ผมก้มให้ครับ
ดูดิว่าเป็นที่อะไรวะ
หัวเสียบเข้าอินเวอร์เตอร์ไหม
อ่าปึ๊บอ่ามาโอเคแต่ว่าสายไฟวิ่งมาตรงนี้แล้วนะครับแล้วเราดูว่าสายไฟขาออกของมิเตอร์มีไหม สองร้อยสิบโวลต์ไหมอ่ะประมาณนี้หว่าเอ๊ะดูขั้วดิเช็คขั้วเช็คขั้ว เอาขั้วมาเช็ค จิ้ม
คุณคนจับให้ยันเลย
อ่า จิ้ม ก็สองร้อยกว่าอ่า
อ้าว
นี่ก็เสียบเข้าไปเราลอง
ดันไม่สุดเลยอาจารย์เนี่ย
ลองดูที่เราลองดูที่ว่าเป็นที่อะไรอ่ะ
จ้า
อ่าปึ๊บ
เข้าที่กลัวมัน
เปิบ
อ่า
ตัวมันเอง
ทำงานไหมลองเปิดเปิดปิดปิดดูก่อน
ไม่ทำงานครับ
ไม่ทำงาน
พัง
ทำงานไหม
เปลี่ยนตัวใหม่
ทำงานไหมไม่ทำงานอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงก็เปลี่ยนตัวใหม่ เออแค่นี้เองที่ซ่อม
อ้าวโถ่เอ้ย อืมสาถ่าย
วนขาเข้ามาไหมอ่ะดูนี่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 วนขาเข้า อ่ะวนไม่มา
ไม่มา
อ๋อ
อ่ะวนไม่มาไหนลองปิดตัวนี้ดิอ่ะลองลองไปเช็คสายใหม่
พอไฟไม่มา
ดูรอยที่เสียบดิ
ไล่ไล่เช็คทางนู้น
ที่เสียบดิเสียบมาเสียบมาเสียบมาดูรอยมาดิอ่ะไหนลองถอดตัวนี้ออกมาก่อน
เมื่อกี้ยังยังช็อตป๋าอยู่เลยนะ
ถอดตัวนี้ออกมาก่อน
ถ้าช็อตน่าจะตัดเลย
ไหนวะไหนวะอ่ะถ่ายถ่ายเอาก่อนดูดิ
เช็คลองเช็คปลายสายครับ
อ่ะเช็คนี่คือก็เอาเอาจริงๆแบบเนี้ยเช็คปลายสายก็เลยอย่างเงี้ย
ไปสายครับไปสายจากโซลาร์เซลล์
ของจริงกันเลยอ่ะเอาออกอันนึงลองวัดปลายสายดูสิ อ่ะลองวัดปลายสายดูปึ๊บ
อย่าเพิ่งถอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง ไม่มา ศูนย์จุดสาม โวลต์
สายถอดหมดแล้วอาจารย์
เห็นไหมอ่ะเสียบใหม่ดิเสียบดิเสียบใหม่เสียบดีๆเสียบ เสียบดิอ่า อ่ามาสามสิบเก้าแล้วไอ้ตัวนี้ทำงานที่อะไรสามสิบห้าสามสิบเก้าโอเคอ่าเราก็
เสียบแล้ว อ่า เอาวัดอีกทีดิ
อ่าไฟมาไฟมาไม่เกี่ยว
ลองดู
เมื่อกี้วัดวัดอีกที
มาไหมมานะอ่ามามาก็ปิดตัวนี้ก่อน
วัดอีกทีดิ
อ่ะเสียบอยู่นะ
อ่า
อ่าไขให้หน่อย
เสียบอยู่
อ้าวอาจารย์ไก่ทนเหรออาจารย์ทนทนได้สี่สิบแปด
ไขให้หน่อย ไขให้หน่อย
เอาเอาคันเอามาคันเอามา
อ่ะวัดวัด
ยังไม่คล้องเลยยังไม่คล้อง
อ่า
ยังคล้อง
โอ้
ทนนะครับทนนะ
ทนจริงๆเลย
เล่นทนนะเล่นสดนะเนี่ย
ก็สดๆเนี่ยแหละคือก็ไม่ไม่ได้เฟกอะไรกันมีปัญหาก็ว่า
ยาวๆ
อันนี้เอ๊ะ
จะมีปัญหาเพราะว่าถ้าจะทำก็ต้องรู้จากการแก้ไข
ถอดปลั๊กเลยเหรอ
ถูกต้องไหมล่ะลองดูใหม่ปึ๊บ อ่าลองเช็คโวลต์จากสองขั้วตัวนี้ก่อนเลย
ถอดขั้วก่อนไหมครับการไฟมันมาแล้วถอดขั้วก่อนนะ
อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องรอหรอก
เอาละครับลงคลิปก่อนครับเดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอก่อนนะ
อืม นี่อ่ะปึ๊บใส่เข้าไปลองดูวัดโวลต์นี่ได้อะไร มาอะไร
อ่านให้หน่อย
ไม่ขึ้นมาศูนย์จุดเจ็ดครับ
ไม่ขึ้นเหรอ
อ่ะศูนย์จุดเจ็ดไม่ขึ้นอีกแล้ว เป็นที่อะไรอ่ะ
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเปิดเปิดปิดนี่ไม่เกี่ยว
ห้องนี้ต้องวัดได้
ลองวัดดิเท่าไหร่ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เป๊ะเลยอ่ะเอาตัวนี้ออกเลย
อะไรของมัน
ตัวนี้ออกปึ๊บ ได้อะไร
เท่าเดิมครับ
ศูนย์จุดอ่ะเปลี่ยนกิจทายก็แค่นี้เอง
เปลี่ยนกีตาร์
ไอตัวนี้หรือเปล่าครับตัวแดงกับตัวดำนี่ต้องใส่นั่นใหม่ไหมครับ
สลับกันเหรอ
ไม่เกี่ยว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 
ไฟก็มานะ
ระวังขั้ว
อืมไฟไฟไม่
ระวังสายนะครับ
อะไรวะ
ได้เปิด
เอาละครับคราวนี้เปลี่ยนตัวใหม่นะครับเอา
ก็ ลบใหม่อ่ะอันนี้ลบ
ตัวเก่าออกไปสงสัยจะเสียจริงนะเอา ปึ๊บ
เป็นบวก
นี่เลยครับ
หมุนก่อน
ถ้าอีตัวเป็นถือว่าอะไร
หมุนออกก่อนหมุนออกก่อน
ถ้าไฟไม่เข้าอีกทีนึง
หมุนออกก่อน
นะ
จบเลย
หมุนออก เออ ใจเย็น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้
เอาละครับเอาบวกเข้าไปกันเปิบ
เอาหมุน
อ่ะเตรียมใหม่อ่ะเราเตรียมตัวใหม่แล้ว
ต่ออีมองเห็น สักครู่สักครู่
เสียบสายยัง
อ่า
ใส่เข้าไป
อ้าวไฟมาแป๊บๆเลย
เอา คลายก่อนคลายก่อน
กลับข้างเลยฮะกลับอย่าให้มันไปทวนเกลียวมันจะออกกลับให้มันตามเนี่ยสอนเขานี้เท่านี้เลยนั่นแหละครับอ่าแล้ว
ดีครับเรื่องการสอนดีดี
ตามเข็ม
บวก
คลายอีกคลายอีก
อันนี้ mark ลงลบใจเย็นๆ
mark ก็เป็นขั้วบวก
เอาหมุนเข้าไป
ก็ถูกแล้วไง mark เป็นบวกอ่า mark เป็นบวก mark เป็นบวก
อ่าลองวัดดิ
เสียบดูสิ
เอาเอาหน้าจอให้ผม
อ่าลองวัดดิลองวัดดิศูนย์ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายหน้าจอกัน
ศูนย์ไหมศูนย์แล้วไม่กลัว
อันนี้ mark เป็นลบ
ศูนย์จุดเจ็ด
mark ลงลบอยู่ครับ mark ดำสายที่ mark ดำมันต้องเป็นขั้วบวกครับเพราะข้างล่างตรงนู้นมันมาเป็นบวก
สายที่ mark ดำต้องเป็นขั้วบวกเหรอ
นี่ฮะ
ใช่ไหม วัดดิลองวัดดิลองวัดดูดิวัดดูดิลองวัดดูก่อนคลายออกก่อน
ผมว่าเมื่อกี้ติดลบนะ
ถือหน่อยก็ได้ถือหน่อยเดี๋ยวอะไรกันข้างตัวโลเองดีกว่าอ่ะถือไว้
ถือไม้ให้ยันหน่อย
อ่ะ จับออกอันเดียวพอ
บวกหรือลบ
เอาลบเอาลบออกมาหนึ่งก่อน
โอ้โห
เพื่อวัดดูก่อนอ่ะอันนี้ลบนี่บวกขึ้นถูกไหม
แสดงว่าป๋าวางหมาก
ผิดคู่
ป๋าวางหมาก
บอก
แล้วป๋าวาง
ป๋าเขาเป็นคนบอกเองว่าพัน
เออ
เออโอ้โหป๋า
เอา เอาเอา ฟังไปแล้วสองตัวแล้วมั้ง
เรียบร้อยไปแล้วครับ
มีการวางยาแล้วป่า
ป๋าวางยาตัวเอง
เอาเช็คใหม่ดีดิเช็คใหม่ดีดิเอานี้ได้เอาให้ชัวร์ให้ชัวร์
กล่องของแก
ให้ชัวร์ถ้าถ้านั้นบวกอ่านี่นี่ปั๊บโวลต์มิเตอร์เป็นไง
ถูก
เดี๋ยวดิใจเย็นดิ
กดก่อน
อ่าถูกเนี่ย
ขอขอ
ไอเนี่ยเป็นบวก
ถ่ายนะครับ
เออเห็นไหม
ได้ได้นะ
เหตุการณ์จริง
สัญลักษณ์อันนั้นออกนะ
โโอเคโอเคเอาก่อนใหม่ก่อนใหม่ก่อนใหม่
อ่ะสลักใหม่
อันนี้เป็นลบอันนี้เป็นลบ
เออนั่นเป็นลบเห็นไหมล่ะ
วางยา
ไปเช็คขั้วก่อน
เอาขั้วเก่าเอาเอาเศษขั้วเก่า
ของวางเองไม่รู้วางวางเองนะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นครับ
กาชิบหาย
เฮ้ยไม่ได้นี่สำคัญมากเลยนะ เดี๋ยวจะมา
ยังมีชีวิตรอดอยู่ไหมเนี่ยสองตัวนี้
เดี๋ยวจำไม่ได้จะได้ดู
หวังว่านะหวังว่ากันขั้วย้อนนะหรือเปล่าจะขายไฟแป๊บแป๊บแป๊บทีเดียว
เอาขันครับ
อ่า
เปิด
ป่าเช็คเองนะเว้ย
เฮ้ยป๋าป๋าเช็คเองเว้ยขวดเอง
ลบ
เอง
ปั๊บ
ไม่เป็นไรครับปึ๊บ
ภาวนาให้ติดนะลูกนะ ภาวนาให้ติดนะลูกนะ
จริงขันต้องเข้านะไขออกนะ
หมุน
ตามศัพท์
ให้มันเข้าไปก่อน
พจนานุกรมแล้ว
มันแตกพอแล้ว อืมแต่ขันแน่นก็จะดี
พอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสายบี้
อ่ะ
พอ
อันนี้ขอขอขอเช็คเช็ควัดอีกทีได้ป่ะ
เปิดเครื่อง ตาม
ป๊าบ
นี่
สองร้อย
โอ้โห
อ่าเรื่องทำงาน
สามสิบหก
ไหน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 
นะครับตอนนี้รันแล้ว
จอมอยู่ไหนครับ
นี่จ้ะอ๋อใครปิด
เป็นสีเขียวแล้ว
นี่
ใครปิดโอเค
นี่อะไร
ทำงานแล้วนี่ไง
มาลันมาลันมาลัน
มัน run
มอมิเตอร์
run แปลว่าอะไรวะเนี่ย
อ่าวิ่งอยู่วิ่งอยู่อ่า
หมุนย้อนถอยหลัง
ร้อยโอ้เมื่อกี้เป็น
ร้อยสามร้อยยี่สิบสอง
อ่าหมุนย้อน
วัตต์แต่กดอีกทีจะเป็น
ตอนแรกโวลต์
หมุนย้อนถอยหลังเพราะว่าเราเอาขั้วของมันเนี่ยมาใส่
นี่อะไร แอมเหรอ
ขาขั้วตัวนี้เป็นขั้วผลิตไฟใช่ไหมใช่ไหม
นี่แอมเหรอ ศูนย์จุดห้า
ขั้วผลิตไฟต้องอยู่ขานี้
อะไรวะเนี่ยงง
ต้องอยู่ขานี้แต่เราใส่ย้อนกลับมาแบบ
อ่า
โอ้
นี้
สองร้อยสามสิบหก
ชั่วโมง V O สองร้อยสามสิบหก
เนี่ยนะ ใส่ย้อนกลับมาทางนี้
โวลต์เอ
มีโวลต์โวลต์
ดังนั้นมิเตอร์จึงหมุนย้อนถอยหลัง อ่าคราวนี้ถ้าเราเราอยากรู้จริงๆ
ไป
ก็มัน
ว่า
นู่นแล้วครับ
เราจะผลิตได้เท่าไหร่เราต้องใส่แบบถูกต้อง
ยัง
ใส่แบบถูกต้องก็คือเอาฝั่งทางนี้
อืม
สลับข้าง
สลับข้างกันอ่าขออาสาสมัครสลับข้างหน่อยเร็วอ่ามาสลับข้างไม่ต้องกลัวเบรกเกอร์ปิดแล้วไฟสองสองร้อยยี่สิบโวลต์
อะไรวะ
สลับสายไฟกัน
สลับสายไฟ
ไอ้มิเตอร์เนี่ย เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าเราใส่เราก็รู้ไงว่าเดือนนี้เราผลิตได้กี่หน่วย
ใช้เท่าไหร่
วันนี้เราผลิตได้กี่หน่วย แค่นี้เองแต่ถามว่าถามว่าเก็บตรงๆได้ไหมได้ คือไม่ต้องผ่านมิเตอร์ก็ได้แต่แต่เราเล่นกับ กับไฟฟ้าเราผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เราก็อาจจะอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ว่ามันจะได้กี่หน่วยต่อเดือนก็เอามิเตอร์ตัวนี้เอามาใส่ไว้ แค่นั้นเอง
แปลว่าฝั่งขวานี่คือตัวตัวทางทางเข้าของไฟใช่ไหม
ครับผม
ด้านนู้นคือทางออก
ครับผม
มันเป็นมาตรมาตรฐานอย่างนี้เลยป่ะครับ
ครับผมเป็นมาตรฐานนี้แล้วเลย
อย่างนี้เลยใช่ไหม
มันต้องหมุนไปทางไหนนะ
ใส่ใส่
ทางขวาใช่ไหม
ใส่เข้าไปอยู่ไหมเราลองขยับสิ อืม ลองดูดิดึงดิแน่นไหม อ่า มาช้าดูอกดูตรงแล้วไม่ ดูตรงแล้วช้า
ขันตัวผิด
อ่าพายเข้ามา
แค่แค่ขันลง
พายมาอ่า
ให้ขันมาตัวใน
อ๋อโอเคขันน็อตตัวใน
ใช่
อืมขันตัว
เออ
เออมันใครตัวนายเนี่ย
ใน อ่าเห็นไหม
เออ
ก็เป็นก็ก็เป็นความรู้บทเรียนของผมของเขาเองไปอ่าใส่ใส่ไป
นี่แค่ต่อสายไฟเข้ามิเตอร์มาตรวัดเฉยๆเออ
อ่าเข้ามา ใส่เข้ามาครับอีกอีกอีกอ่าอีกอีกอ่า นี่ไขน็อตกันจริงๆให้เห็นเห็นจริงๆเลย
สายสองสายสลับกันได้ไหมจัน
ฮะ
สายสองสายสลับกันได้ไหม
สายตรงสายสลับกันได้เป็น เอ ซี ไม่มีปัญหาครับอ่าอันนี้ก็
โอเค
แต่มัน
คลายออกมา
แต่อันนี้สลับไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
คลายออกมา
สองสายนี้สลับไม่ได้นะ
คลายออกมาฟ้าอ่าใส่เข้ามาเสียบ ต้องอธิบายขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เอาละเอียดดิคนไม่รู้ก็มีนะ
อ่ะน่าจะโอเคแล้ว อันนี้ในขณะที่เรายังไม่เปิดเบรกเกอร์เนี่ย
ทำไมมันโผล่มาสองสายวะ
เห็นเห็นฝั่งนี้ไหมว่าเขากระพริบอยู่ปิ๊บ
กระพริบอยู่ นี่ผมไม่เห็นแล้วครับ
ปิ๊บปิ๊บใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายทางนู้นครับ
มันไม่ยอมทำงานใช่ไหมเหตุที่ไม่ยอมทำงานเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าตัวเนี้ย ที่มีความถี่ห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยไปหลอกมัน
อืม
เออมันจึงไม่สั่งทำงาน
อืม
อ่าดังนั้น ถ้าไฟดับ ไอ้ตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน ถูกต้องไหมครับอ่าดังนั้นไอ้ grid tie ตัวนี้ก็เป็นรับประกันว่าโอเคปลอดภัย ว่า ถ้าถ้าไฟหลวงดับเนี่ยเราไม่ผลิตกระแสไฟฟ้าออกไปหาหลวงช็อตคนอื่นตายแน่นอนใช่ไหมอ่านี่เราลองเปิดดูปุ๊บเมื่อกี้เราใส่ผิดข้างใส่สับข้างใส่สับข้างมิเตอร์หมุนย้อนอันนี้เราก็ลองเปิดการทำงานดู
เปิดแล้วครับเปิดปึ๊บเบรกเกอร์
อ่าทำงานปิ๊บเขียววึบอ่าเขียวมาทันทีเลยไหมครับ
ผมอยู่คนละฝั่ง
อ่าสีเขียวสีเขียวมาทันทีเลยแปลว่าเริ่มทำงานแล้วพอเริ่มทำงานปุ๊บแผงโซล่าที่ที่อยู่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็ผลิตกระแสไฟฟ้ามาเข้าตัวเข้าตัวนี้ ตอนนี้เราผลิตได้กี่หน่วย ที่ผลิตได้กี่หน่วย ที่มันก็จะดันดันออกไปดันออกไปไปบังแผงมัน
มันยังไม่มีโหลดอาจารย์
อ่า ขยับแผงหน่อยไปไปตั้งแผงให้ชันขึ้นมาหน่อย ตั้งแผงให้ชันขึ้นมาหน่อยนะเริ่มเดินแล้วมิเตอร์เริ่มตึงไปตึงมาแล้วนะ ตึงไปตึงมาแล้วในขณะที่มันที่มันที่มันผลิตได้มันก็จะเดินไปข้างหน้านะ
โอ้มันบอก
อ่า อ่าแล้วก็หยุดนะ
มันบอกตลอด
เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวอีกพักนึงเดี๋ยวมันมันก็เดินไปข้างหน้า
บอกเป็น step เลยนะ เข้าขนาดนี้ขี่
เดินไหมอ่าเดินไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะอ่านะเนี่ยก็คือหลักการที่เรานี่ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองเพราะเวลาเราใช้หม้อมิเตอร์เนี่ยมันหมุนอย่างนี้ใช่ไหมนี้ตอนเราผลิตมันก็หมุนเหมือนกันตอนนี้เราผลิตได้เท่าไหร่อยากรู้ว่าผลิตได้เท่าไหร่ก็ไปดูหน่วยเลย ก็ตั้งตั้งมิเตอร์ซื้อมิเตอร์ใหม่มาก่อนเลยศูนย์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 ก่อนเลยหรือถ้าหาไม่ได้ก็จดตัวเลขเริ่มต้นเอาไว้ แล้วพอมันเริ่มเดินไปเท่าไหร่เดินไปเท่าไหร่ต่อเดือนต่อวันนั่นก็คือหน่วย แล้วก็นี้เราก็ไปหักล้างกับกับบิลจ่ายค่าไฟไปดูหม้อข้างหน้าโอ้ยอ่าแม่งมันได้เท่านี้ เราก็มาดูหม้อเราว่าเราได้เราเราสามารถที่ผลิตได้เท่านี้เออเราลดค่าไฟไปได้กี่หน่วยแต่ความจริงถามผมนะ ผมไม่ได้หรอก นี่มาถึงผมก็เสียบเลยจึ๊ก เสียบเข้ากับ
สองร้อย
กับปลั๊กไฟบ้านเลย
สามสิบหกโวลต์
เออกี่หน่วยไปช่างมันถ้าถามว่าได้กี่หน่วยเราจะไปเร่งมันให้ได้สามสิบหน่วยได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมกำลังของมันก็คือได้แค่นั้นแต่เราใส่ไว้เนี่ยก็คือให้รู้
ดูแอมป์เลย โอ้ย current ศูนย์จุด หนึ่งเนี่ย สี่สิบห้าวัตต์ เจ็ดสิบแปดวัตต์ สวิงมากเลย
ให้รู้ว่าได้
Energy
หน่วยกี่หน่วยแค่นั้นเอง
กิโลวัตต์ชั่วโมงศูนย์จุดสี่สอง
ประมาณนั้นแต่ถามว่าไม่มีได้ไหมทำงานไหม เออได้มันก็ทำงานได้นี่หลักการก็มีแค่นี้เองนี่คือ
อ๋อต่อมาจากนี่เองนะ
ขั้นตอนของการต่อ grid tie ก็เอาแผงโซล่ามาแม่นแม่นขั้วหน่อยนะครับให้แม่นขั้วหน่อยพอแม่นพอแม่นขั้วปุ๊บเนี่ยมาเสียบปลั๊กไฟบ้านเปิดสวิตช์ก็ทำงานแล้ว
ต่อมาข้างหลัง
จบแล้วเนี่ยคือเนื้อจริงๆมันก็มีแค่นี้
จบแล้วเหรอ
อาจารย์ครับเอาตรงนี้ไปเสียบกับปลั๊ก
นี่คือ on grid
ออนกิจ
ไฟบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลย
Yes sir.
ไม่ต้องใส่เบรกเกอร์ก็ได้เหรอ
ได้ครับไม่ใส่เบรกเกอร์ก็ได้ก็มันเป็นปลั๊กเสียบใช่ไหมของเดิมปลั๊กเสียบที่เขาตัดออกนี่ไงปลั๊กแบบนี้ก็มีเห็นไหมปลั๊กคอม
ปลั๊ก
เออเนี่ยเนี่ยปลั๊กคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเห็นไหม
ก็เหมือนเรา
เออเนี่ยปลั๊กคอมพิวเตอร์เรามาเนี่ยก็เขาออกแบบมาให้เสียบกับ
คิดอย่างนั้น
ไฟบ้านอยู่แล้วเสียบกับปลั๊กไฟบ้านอยู่แล้วแค่นั้นก็คือจบแล้วหน้าที่ของเราก็คือดูว่า วันนี้มันเป็นสีเขียวหรือเปล่าแค่นั้นเอง
จริงๆแล้วแล้ว grid tie นี่แยกยังไงตรงสายเนี่ยครับไฟที่ออกมา
พี่เมื่ออาจารย์
เสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลย
grid tie แยกยังไงตรงสายหมายความว่า
ก็ปกติมันจะต้องเป็น เป็นสาย
แอล เอ็น
ไฟกับสาย neutral ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เนี้ยมันมีสามสายจะแยกยังไงว่า
เป็นสายดินครับ
ก็สายดินสายยังไงสายสายสีเขียวเป็นสายดินสายหนึ่งสายสีเขียวเนี่ยจะเป็นสายดินเสมอนะครับเป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ส่วนอีกสองสายที่ที่ออกมาเนี่ยก็คือสายไฟใช้งานเป็นลายก็ได้เป็น neutral ก็ได้สามารถสลับไปสลับมาได้เปรียบเหมือนว่าเวลาเราเสียบอุปกรณ์สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็กลับขั้วไปกลับขั้วมาได้มันก็ติดนี่ครับหลักการมีแค่นี้เองก็แค่จำเอาไว้ว่า ฝั่งทาง เอ ซี เนี่ยฝั่งทาง เอ ซี เนี่ยกลับไปกลับมาได้นะครับทาง เอ ซี เนี่ยกลับขั้วไปกลับขั้วมากับปลั๊กไฟบ้านละ ไปไฟบ้านเราได้ แต่ฝั่งทางไฟ ดี ซี เนี่ย
กี่โวลต์
กลับไม่ได้ใช่ไหมกลับปั๊บก็มีสิทธิ์อุปกรณ์เสียหายหรือไม่ทำงานอย่างเช่นที่ตอนแรกที่มีพลาดเมื่อกี้นี่เองนะครับอ่าดังนั้นก็มีแค่นี้ไฟ
ไม่ได้
ดี ซี ก็ต้องแม่น
มันต้องสูงกว่านิดนึงธรรมชาติมันต้องสูง
เออแม่นทั่วอ่าเราก็มาดูโวลต์ก่อนใส่เข้าไปเราดูโวลต์ใช่ไหมดูโวลต์ว่าโวลต์มาเท่าไหร่สามสิบเก้าหรือสี่สิบโวลต์ อันนี้มันบอกว่าเริ่มทำงานที่เท่าไหร่ล่ะสามสิบห้าสามสิบเก้าอ่าสามห้าเก้าทำงานสูงสุดได้ที่สี่สิบห้าโวลต์นี่ไงก็เป๊ะเลยพอโวลต์ถึงอุปกรณ์ก็ทำงานทันทีก็ลดติดกระแสไฟฟ้าลดทันทีเลยตอนนี้ถ้าเราเดินไปบังไปบังแสงแดดการหมุนของอัตราการหมุนของมิเตอร์นี่ก็จะช้าลงไป ช้าลงไปเพราะพลังงานที่เราได้มานั้นมันน้อยลง แต่คราวนี้ถ้าหากว่าเราแดดดีแดดแรงก็ได้พลังงานเยอะ มีอะไรมาบดบังเมฆบังแดดอ่อนก็ได้พลังงานน้อย นี่คือหลักการง่ายๆครับ อย่างรุ่นอย่างรุ่นนี้ ที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่มิเตอร์ก็ได้เหตุผลเพราะว่า
มีแล้ว
มันมีตัวบอกให้ เออเนี่ยมีตัวบอกให้ว่าตอนนี้นะแรงดันเนี่ยของไฟบ้านเนี่ยสองร้อยสามสิบโวลต์ ผลิตกระแสได้ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ ศูนย์จุดสี่ แอมป์คือฝั่งสองร้อยยี่สิบโวลต์ฝั่งสองร้อยยี่สิบโวลต์อ่ะเนี่ยมีกำลังไฟเนี่ยตอนนี้เจ็ดสิบกว่าวัตต์อ่าพลังงานต่อชั่วโมงตอนนี้ ศูนย์จุดสี่ สองโอ้โหมันก็ไปไปเท่าไหร่เลยที่ผายอ่าก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าโอ้โหมันอ่านยังอ่านไม่ทันเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวเนี้ยบอกอยู่แล้วตัวนี้นะมีตัวนี้บอกอยู่แล้วผมถึงบอกว่า ไอ้นี่ก็ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ใช่ไหมนี่ไงหลักการก็มีแค่นี้เราก็ต่อตรงได้เลยแต่ต้องแสดงให้เห็นว่าหม้อมิเตอร์เนี่ยมันกระดิกมีการหมุนย้อนไปย้อนมา แค่นั้นเองครับ
ก็แค่นั้นเอง
หลักการทั้งหมดของการต่อ grid tie grid tie inverter นี่ไงอยากรู้ก็ลองเล่นดูแต่ขอเตือนว่าอย่าเอา
เออทำไมเขา
จิ้มเนอะอย่าเอานิ้วจิ้มตรงนี้เนอะถ้าจิ้มตรงนี้ชักนะจ๊ะ
คือ
อ่าเพราะนี่คือสองร้อยยี่สิบโวลต์
รู้ว่าเวลาเราเสียบแล้ว
ชักก็ถีบไปครับ
มันจะ
เตรียมถีบไปเลย
ถอยหลัง
กลัวจะไม่ทัน
กลัวจะไม่ทัน
กลัวจะไม่ทันได้ถีบ
เดี๋ยวผมขอไป
พี่หมอบอกชักก็ให้ถีบ
อย่างที่บ้านเนี่ยแยก
อย่างนี้เราก็สามารถเอ่อเสียบไอ้ timer ได้ไหมที่มันกลมๆอ่ะแล้วก็กดวันตั้งเวลาเวลาคนที่จะมาตรวจ
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แต่มันไม่ย้อนเข้าอยู่แล้วไม่ใช่
ได้
เนี่ยกำลังพิมพ์อยู่
ก็ไม่แน่คือบางหลังไงบางหลังค่าไม่เท่ากันแต่แผงตรงแผงเนี่ยผมหายากที่จะย้อนน้อยมากอะไรนะสี่ก็ไม่แน่สี่เริ่มแล้วเริ่มมีอาการตรงๆเห็นเห็นแล้วเพราะบางทีตู้เย็นมันหยุดการทำงานมันเย็นแล้วมัน
หมุนหมุนหมุน
อ่าเริ่มแล้วเริ่ม
แต่ถ้าเกิดมีไฟตัวอื่นใช้อยู่
หมุนช้ามาก
เราก็ใช้
อย่างเช่นพวกหม้อ
อ่ามันมันคงยังไม่ไปอ่ะอ่ามันคงคงยังไม่ออกไปออกไปแน่ๆเพราะไม่ใช่ว่ามันมาเนี่ยสามร้อยวัตต์อาทิตย์ดีก็จะบอกว่าเนี่ยมาสามร้อยวัตต์ก็จะผลิตได้สามร้อยวัตต์ใช่ไหม
หมุนนิดหน่อย
แผงสามร้อยวัตต์เดี๋ยวดูว่ามันผลิตได้อะไรกิโลวัตต์จริงๆอ่ะตามกำลังแดด
ศูนย์จุดสี่
จะไม่จะไม่ใช่ดูกำลังแดดเดี๋ยวให้เปลี่ยนไปเรื่อยก่อนสองร้อยสองร้อยสามสิบห้าโวลต์
กดไม่ได้นะ
ตอนนี้มีกระแสผลิตได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ ศูนย์จุดสอง แอมป์อ่าหยุดพักมีแปดวัตต์สิบเจ็ดวัตต์
สิบเจ็ดวัตต์
ยี่สิบหกวัตต์
สามสิบห้าวัตต์
สี่สิบห้าวัตต์หมด
ศูนย์จุดสี่กิโลวัตต์ชั่วโมง
ประมาณนั้น
ว่าจะสั่งตัดนะฮะตัดวงจรนี่ควรจะตัดอยู่ด้านหน้าก็ต้องมีแผงโซล่า
ตัดวงจรตัดวงจรของโซลาร์เซลล์คือจะตัดฝั่งไหนมันก็ไม่ทำงาน
มันหมุน
ก็ใช้ตัวนี้ได้
ตัดข้างหลังก็ได้
แผงเดียวนี่มันหมุน
ตัดข้างหน้าก็ได้
โอ้โหแล้วก็หยุด
ได้ ตัดหน้าหรือตัดหลัง
หมุนแล้วก็หยุด
มันก็ไม่ทำงาน
เลื่อนไปหน่อยเดียว
อาจารย์ครับ
ครับ
ที่สามสิบห้าขึ้นไป
สายนี้นะครับผ่านมาจากเสาไฟฟ้านะครับผ่านจากมิเตอร์ละผ่านจากเสาไฟฟ้าเข้าบ้านเข้าที่ safety กันไฟดูดไฟช็อตแล้วมาเข้าตัวนี้
ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วพอเข้าตัวนี้ปุ๊บสายเบอร์มันจะใหญ่
ไม่เกี่ยว
ไอไอไอตัวปลั๊กนี่มันสายสายมันเล็ก
ก็ไม่เกี่ยวก็ก็ไม่เกี่ยวเลยเพราะมันเป็นฝั่ง เอ ซี ฝั่งฝั่ง เอ ซี แรงดันมันสูงการกินกระแสมันน้อยหนึ่งพันวัตต์ตัวมันเนี่ยหนึ่งพันวัตต์เท่ากับประมาณห้าแอมป์หม้อหุงข้าวยังกินมากกว่าเลยนะเครื่องทำน้ำอุ่นยังกินมากกว่าเลยสายไฟเส้นมันเนี่ยก็เท่าเนี้ย
คราวนี้อย่างผมผ่านจาก safety เป็นสาย main นะ
ครับ
สาย main มาเข้านี่เลย
ครับ
พอเข้านี่เสร็จปุ๊บแล้วก็อ่าแล้วที่ออกไปใช้ไฟในภายในบ้านแหละที่ที่ที่แต่คือ ดี ซี นี่เราไม่เกี่ยว ดี ซี นี่เราต่อเข้านี้มันมันเพื่อเพื่อจะเพื่อจะดันมิเตอร์ข้างนอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มันหมุนเดียวแล้วก็หยุดหมุนเดียวหยุดแผงเดียว
อันนี้อันนี้เราจะไปใช้เราจะไปใช้ภายในบ้านอ่ะมันเป็นมันต่อมันต่อจากไหนครับ
ก็ใช้ได้เลยไงใช้ได้เลย
ใช้ปลั๊กไฟทั่วไปได้เลย
ก็ใช้กับปลั๊กไฟทั่วไปได้เลยคุณใช้ของคุณเหมือนเดิมนั่นแหละแต่คุณทำอันนี้เพิ่มไปอ่ะค่าไฟคุณจะน้อยลงแค่นั้นเอง ได้ไม่ต้องกังวลว่าต้องใช้ผ่านตัวนี้แยกไปแยกมาไม่ต้องคุณเสียบภายในบ้านของคุณได้เลย
มันเป็นปลั๊กไฟตัวนึง
เชียน
หมอครับพี่หมอครับวัดไฟนี่เจ้าว่าชื่ออะไรครับวัดไฟนี่เจ้าว่าชื่ออะไรครับ
วัดไฟเจ้าว่าเลยไม่ใช่
มีเจ้าว่ามีเจ้าว่าเป็นการเป็นการวัดเป็นการวัด
สามร้อย
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบสี่
ผมแค่จะลองดูว่าถ้าไม่มีไฟ เอ ซี เนี่ยมันทำงานไหมจริงเปล่า
เออ
ถ้าสมมติเราตัดไฟเนี่ยสมมติต่อจากอินเวอร์เตอร์
ตัดยาง
ยังยังครับตัดแล้วตัดตัดปั๊บ
ปึ๊บ
ตัดแล้วดับ
ดับโอเคเปิด
เปิด
เปิดนะครับ
เปิดเปิดเปิดรอยแต่อันนี้
หันมาดิ
run ละ run ละ run ละครับ
กระพริบนะครับ
ไฟ run อ่าหันนี้อ่าไฟ run อ่าเดี๋ยวผมปิดอีกทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าปิดจะเพิ่ง
ทำท่าปิดทำท่า
ปิด
ปิดปั๊บ
เปิดอ่าแดงขึ้นเลยครับ
stop ดับกระพริบเลยนี่แสดงว่าไม่ทำงาน
ไม่ทำงาน
อ่าไม่มีโวลต์ออก
โวลต์ไม่มีไม่มีออกมา
มิเตอร์ตัวนี้มันไม่ได้จับ timer จับ timer ดูครับว่าเราตัดไฟแล้วมัน lag ไปกี่ millisec ไอ้ค่าตัวเนี้ยที่เขาเป็นประเด็นกันอยู่เนี่ยไอ้เวลามัน lagging
เอาเป็นว่าโอเคมันไฟบ้าน
ไม่มี
เขาไม่จ่ายไฟมานี่มันหยุดทำงานปลอดภัยใช่ไหมท่านผู้รู้
อืมครับ
ครับโอเคครับ
ทั้งอื้อนาน
พูดยากครับความปลอดภัยมันอยู่ที่ช่าง
เมื่อกี้สัมภาษณ์อาจารย์ไก่แล้วสัมภาษณ์พี่ไก่ดีกว่าพี่ไก่
ต้องธรรมชาติดิครับเรียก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 
อย่ารู้จักกันเลยไม่รู้จักกันพี่ไก่ไม่ยอมตอบคำถามครับไม่มีใครตอบคำถามเลย
สัมภาษณ์ดิ
สัมภาษณ์ว่าไงครับ
กูรอตอบอยู่เนี่ย
ไม่ครับนักเรียนคนนี้ครับรู้สึกน่าคุ้นเหมือนจะมาจากสุพรรณบุรีวันนี้มาอบรม
ครับ
มาอบรมที่แลบอะไรกันช่างพอจะได้อะไรไปบ้างครับ
อืมก็หลายอย่างฮะ
หลายอย่างครับเอาทุกอย่างนี่เอาทุกอย่าง
มันหลายอย่างแต่ว่า
เอาอย่างแรกก่อน
ที่ผมจำได้เนี่ยก็คือพอตกเย็นมาเนี่ยหลายขวดเลยฮะ
หลายขวดน้ำปลาเหรอ
ผมผมตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นคือผมมาเจอจานไก่ตัวเป็นๆเนี่ย
เออ
คือผมไม่นึกเลยว่าจริงๆเคยเห็นแต่ใน YouTube
YouTube
YouTube อ๋อ YouTube ครับ
เออ
คือผมคิดว่าจานไก่เป็นคนแขกคนอิสลามอะไร
เออแต่จริงๆแล้วคือ
เป็นคนบ้า คืออันนี้อันนี้ท่านไม่อยู่
เขามี
อย่าเอาอย่าเอานี้ไปลงคลิปนะฮะ
ไม่เอา
อาจารย์ไก่เขารู้
คือกลางวันให้ความรู้
ครับ
ตกกลางคืน
เย็นให้ความสุข
เย็นให้ความสุข
กลางคืนให้ความรำคาญที่หายเลยข้างบนถ้าด่ากันเป็นแถวเลยนอนไม่
ร้องเพลงพม่าพม่านี่คือนอนไม่ได้เลย
ครับผม
โอ้
อย่าขอร้องนะอย่าเอาคลิปนี้เผยแพร่ไปนะฮะ
ไม่
ตายเลยฮะ
ครับโอ้สุดยอดมากวันนี้จากสุพรรณบุรี
เช้ามาก็ไม่มีแรงจะนั่งฟังก็หลับ
เออ
ผมมีผมมีหลักฐานนะผมมีรูปที่นอนหลับข้างแผงอ่ะผมเนี่ยไม่พูดแต่ปาก
บรรยายไปก็ไม่มีเสียง
ครับผม
บอกว่าหมดพลังเพราะนอนตีสาม
เช้ามาเสียงไม่ดีเอ๊ะกว่าจะมาก็เกือบสิบโมงฮะผมก็อ้าวโม้ไปก่อน
โม้รอไปก่อน
พอพอตกเย็นเสียงดังแล้ว
เออ
กระชุ่มกระชวยตาใส
คืนนี้สว่างแน่ยันสว่างแน่นอน
คืนนี้ถึง ทวน
ทิ้งทวน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ผมจะอยู่ด้วยนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะต้องรีบไป
แล้วเลย
เดี๋ยวผมต้องรีบไปจัดการงานลงก่อน
เดี๋ยว
กลับมา
ต้องไปดูครับเดี๋ยว
เออ
พี่การสัมภาษณ์คนอื่นบ้างครับ
อ่าเขาเขาเหนื่อยเอานี่จะสัมภาษณ์ใครจะตอบไปได้ใครใครจะสู้ก็วะเนี่ยอันนี้มาจากตลาดไทยไหมครับวันนี้ได้ความรู้ไหมได้ความรู้ไหมแล้วจะไปใช้ที่ไหนเนี่ยจะไปเอาความรู้ไปใช้งานที่ไหน
ก็ที่ในสวนครับ
ฮะที่ในสวน
ครับผม
ได้ข่าวว่ามาจากนู่น
มาจากมาจากตาก
มาจากตาก
ครับผมจังหวัดตากอำเภอแม่สอด
อำเภอแม่สอดเลยครับ
จะไปเปิด
จะไปไปที่ไปใช้งานที่แม่สอดอ๋อแดดแม่สอดมันไทยใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พม่าเลยไม่ใช่มอนนี่พม่า
นี่มอน
นี่มอนนี่มอน
เจี๊ยบเรื่องเซิงดังเอาตูด
ทะลึ่งป๋า
เออป๋านี่
ผมก็มีเชื้อมอน
เออมอนอะไรครับ
มอนหงอย
มอนมอน
มอนหงอยโอ้